ต่อไปนี้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่น่าทึ่งห้าแห่งที่คุณอาจพิจารณาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาหลีประเทศอินโดนีเซีย ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดที่สวยงาม พักผ่อนด้วยบรรยากาศที่แสนสงบชมวิวทะเลสีครามที่ทอดตัวไกลถึงขอบฟ้า และสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เต็มเปี่ยมด้วยความมงคลและศิลปะที่เรียบง่าย วัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา และภูมิประเทศที่เขียวขจีบาหลีเป็นที่ชื่นชอบ ในหมู่นักท่องเที่ยวมาชนานสำรวจวัดโบราณดื่มด่ำกับอาหารเลิศรส และฟื้นฟูจิตใจ และร่างกายของคุณที่รีสอร์ทหรูหรา และสถานพักผ่อนเพื่อสุขภาพ สำรวจธรรมชาติที่สุดแสนหรูหราท่ามกลางป่าดงดึกดำบรรพ์และปลายทางที่ไม่ควรพลาดคืออุทยานแห่งชาติบาหลี ที่จะทำให้ทริปของคุณน่าจดจำมากยิ่งขึ้น ปารีสประเทศฝรั่งเศส เมืองแห่งความรักยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยเสน่ห์เหนือกาลเวลา และสถานที่สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์เยี่ยมชมหอไอเฟลเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เดินเล่นไปตามแม่น้ำแซน และลิ้มรสอาหารฝรั่งเศส และขนหม้ออบรสเลิศ เคปทาวน์แอฟริกาใต้ ด้วยความงามทางธรรมชาติที่น่าทึ่งเคปทาวน์มอบประสบการณ์ที่หลากหลายตื่นตาตื่นใจ ไปกับภูเขาเทเบิลที่สวยงามผจญภัย แบบซาฟารีสำรวจย่านที่มีชีวิตชีวา และดื่มด่ำกับไวน์ระดับโลกในเขตไวน์แลนด์ส โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ดื่มด่ำกับการผสมผสานอันน่าทึ่งของประเพณี และความทันสมัยในโตเกียวสัมผัสถนนในเมืองที่พลุกพล่านเยี่ยมชมวัดเก่าแก่ลิ้มลองอาหารริมทางแสนอร่อย และดื่มด่ำไปกับวัฒนธรรมป๊อปอันเป็นเอกลักษณ์ และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี บาร์เซโลนาประเทศสเปน เมืองที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวของสถาปัตยกรรมที่สวยงามชีวิตบนท้องถนนที่มีชีวิตชีวา และอาหารเลิศรสสำรวจผลงานของออนโทนิกอดีเดินเล่นไปตามลอสรัมเบลสที่มีชื่อเสียงอาบแดดบนชายหาดของเมือง และดื่มด่ำกับทาปาที่ชวนน้ำลายสอ